สองคนพี่น้องยังไม่ตื่น เราต้องปลุกก่อน เพราะแม่จะไปทำงานแล้ว ต้องปลุกมาคุยมาเคลียร์กันก่อนไป ชิแวบ <laughs> อันนี้คนเล็ก อุ้ย สภาพยังไม่พร้อมตื่น คนโต พี่จ๋า <laughs> มาแต่เมื่อลูก ออกกำลังกายด้วยนะ ออกกำลังกายด้วยนะ <laughs> แม่จะไปทำงาน ต้องมาบอกเด็กสองคนนี้ไว้ เพราะว่าเด็กสองคนวันนี้ไม่ได้ไปเรียน ไหนคุณพี่ อย่าลืมที่แม่บอก เอาแฟ้มเอกสารของน้อง ไอ้ใบชีตงานทุกอย่างนะ จัดใส่แฟ้มเรียงเป็นวิชานะลูกนะ ช่วยน้องพี่ มีนา ช่วยพี่จ๋าด้วยนะ
ค่ะ
เอาจากกระเป๋าโรงเรียน แล้วก็ที่เรียนพิเศษนะลูก เอามาทำแฟ้มไว้นะ ว่าจะได้อ่าน แม่เอากับข้าวไว้ในตู้กับข้าวให้เรียบร้อย ฝรั่งสับไว้ให้แล้ว อยู่ในตู้เย็น ข้าวสวยเอามาเวฟนะคะ กับข้าวอยู่ในกล่อง อยู่ในตู้กับข้าวนะ กินมื้อเช้าเสร็จปุ๊บ มื้อเที่ยงเอาไว้ในตู้นะลูก ในตู้เย็นนะ แล้วอย่าลืม น้ำกับไฟห้ามตั้งใกล้กัน เอาน้ำมากินระวัง กินน้ำกันด้วย เข้าใจ เข้าใจ ออกกำลังกายด้วย เข้าใจไหม ดูน้องดีๆ ด้วย เข้าใจไหม พูดกันดีๆ นะคะ แล้วคนนี้ล่ะ ยังไม่พร้อมตื่น <laughs> ไอ้คนเล็ก ห้ามงอแง เล่นกันดีๆ เข้าใจไหม ช่วยพี่ทำด้วยนะ ที่แยกชีตงานอะ เพราะว่าเอกสารหนูเยอะมาก
ค่ะ
ทั้งเทอมแล้วเนี่ย พี่เขาสอบเสร็จแล้ว เขาปิดเทอมแล้ว เหลือเราเนี่ย เรียงแฟ้มเรียงเอกสาร เอามาทบทวน เอามาอ่าน เข้าใจ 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 เดี๋ยวแม่จะไปทำงาน กับข้าวพร้อม ขนม คุกกี้ ในตู้แช่ก็มี องุ่นไชน์มัสคัตก็ยังอยู่นะลูก ที่พู่กัน เออ ที่แช่ไว้อะ เอามากินกันนะ ห้ามทะเลาะกันนะคะลูก อยู่ในบ้านนะ ไม่ต้องเปิดบ้านให้ใครนะคะ แม่ไม่ต้องเปิดบ้านให้ใคร เดี๋ยวเย็นเจอกัน เดี๋ยวแม่กลับมา อุ้ย พร้อมตื่นยัง อาบน้ำดีๆ ยาฟอกตัวด้วยนะ ฟอกแผล เออ ทายาให้น้องด้วย หนูสระผมตอนเช้านะคะ พี่เป่าผมให้ด้วยนะ
ค่ะ
เป่าผมให้น้องด้วย เป่าผม แล้วก็ยาทาแผล ว้าย แต่ขี้ตรงขี้ตาไป น่าเกลียด หืม ไอ้ตรงขี้ตาน่าเกลียด เย้ ได้อยู่บ้านนะ แม่ไปทำงาน หืม แม่มันไปทำงาน เด็กๆ ก็อยู่บ้านกันไป จะ 6 โมงแล้วนะ ไปออกกำลังกายเราเนี่ย <laughs> แม่ให้ไปวิ่ง ออกกำลังกาย หืม จะมามุดทำไม เตรียมตัวเลย ไปแล้ว แม่จะไปทำงานละ บ๊ายบาย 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 จุ๊บ คนนี้ด้วย คนนี้ด้วย มา จุ๊บเอง จุ๊บเอง ไป กับน้องให้ดี